อึ่งไอ้ไส
เนี่ย
ฮะ
กระตุก
มันเป็นอึ่ง
ยัง
ปลาดุก สบายดีปลาลุง สบายดีปลาลุงไหมลูกทางหลังกล้อง ว่า
เขาบ่เห็นเลย
เออบ่เห็นก็เว้าโลดสบายดีปลาลุง
สบายดีป่ะลุง
เออ น้องแดงเป็นมือกล้องให้พอไก่พี่น้องมัน เอ็ดกินแล้วพี่น้องเขาคั่วเอ็ดกินเลย มื้อนี้สิบ่ปรุงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> มื้อไหน ผิดพลาดเนาะพี่น้องมื้อนั้นปรุงกันให้ไปเฒ่า ไก่ก็บ่ฮู้ว่าแม่เฒ่าปรุงแล้ว ไก่ก็มาปรุงอีกน้ำเกลือบานนี้ใส่แม่เฒ่าปรุงบาดพี่น้องเอ้ยคือสิบ่เข้มดอกมื้อนี้ <coughs> เมื่อวานไปหลินนั่น บุญบั้งไฟพี่น้องก็ม่วนม่วนเลย อยู่บ้านหนองหลวงเนาะเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต แบบ คล้ายๆแบบว่าไก่บ่เคยไปดอกพี่น้องในบ้านทั้งนั้น
พอหนึ่งนาทีแล้ว
ห่านก็ ห่านก็ไปลงพี่น้องเอ้ย น้องแบงก์ก็บ่ได้กินขนมบ่ได้ลงก็ มือไปโรงเรียนอยู่ลูก
บ่
ฮะ
บ่
เป็นหยัง
บ่
เป็นหยังบ่ไป
เนี่ยบ่ได้เข้า
เขา
มื้อวันที่
แหมกันแล้วสิบ่ฮู้ซิดอก
แต่แล้วบ่
โอ้อยู่ซะเนาะ บ่สบายปานใดพี่น้องเอ้ยดาวเรืองก็ยังแบบ ยังแพ้ท้องบ่เซาพี่น้องเอ้ยก็ละเมื่อย
แล้วแล้วพอ
จะเคยมื้อใดจังสิเซาดาวเรืองก็ ปีใหม่ปีนี้ก็สิได้เล่นเด้อพี่น้องเอ้ย ปีไหนปีนี้ก็สิเล่นแล้ว สิเปิด เปิดให้เล่นเนาะห้ามื้อเนาะวันหยุด
พอหยุดได้บ่สองนาที
โอ้ยมึงสิฟ้าวไปไส มึงแบ่งกันเพื่อน ไปเล่นพี่น้องเอ้ยหยุดบ่หยุดบ่อยพอ
ให้มันหาสี่นาทีบ่
น่า
มันบ่
แม่นลูก เจ้าอย่าไปเล่นบ่
แม่
<laughs> ยอมรับเลยพี่น้องเอ้ย ห่วยไปแล้วเนาะเฮ็ดเวียกนำพ่ออยู่มันสิไปไปซะ เมื่อกี้บ่มาลกเข็นคนไก่นำพ่อเนาะ
ลุกแล้ว
เจ้าอาบน้ำบ่ลูก
แม่
ไปถ่ายถ่ายแล้วคนดังแหม่มึงเหรอ
สวัสดีปะลุง
อืม
เร็วเร็ว
กูไปถ่ายถูกไหมใครมาไปถ่ายตรงไหนดู
ฮะ
ไปถ่ายแม่ดูอยากไปถ่ายแม่ดู
ไหน ไหน
ผมอยู่เทิงผมถ่ายแม่ไปไปทำเด็กอาการแม่ไปแม่เป็นไงเนาะ สวัสดีบอก
เขาไม่ได้ให้แม่สบายดีอ่ะ
ไปอีกแล้ว
แม่สบายดี
เออเพราะอะไรลูก นี่ก่อนลงหมอเลยพี่น้องอะ ลงหมอเรียบร้อย ลงหมอสื่อเนาะพี่น้องใส่ไม่ถามว่าปรุงไก่มาปรุงแล้ว เออแม่
บ่เค็มบ่
เอาจะปรุงแล้ว
เออว่าท่านได้ปรุงบ่
ยังมันจะปรุง ไผ่มาเยี่ยม ไผ่มาแม่ หลังติดเสือพี่น้องเออ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
กาแฟ
มา
มายังลูก
อันในเบียดไปแต่เครื่องคือเพื่อนแล้ว
ฮะ จะมายัง
ง่ายเขามาไว้อยู่นะ
ฮะ
ลูกจะบ่เอ่ยก็เว้าถามมาซื่อๆว่าเราเรากลายไป
มายัง บอกบ่าวไหม
อยู่จำนำเนาะเอ่ยก็ว่าหยอกเราเอ่ยก็ว่าเอาเมียจะสิขาย
จะมายัง
ขายห้านขายทหารกับ
ฮะ จะมายัง
เครื่อง ย่างได้จะเอาไปใส่
มาบดีมายังลูก
แล้วก็โอ้ยอันทำเมียก่อนแล้ววะเขาบอก
มาหาเจ้าเมือง
มาเสาเฮืองสบายดีมาลุงเร็ว
ระหว่างคันคันเจ้าสิไป
สบายดีป่าลุง
เอ
แล้วก็
อสาวเหรียญหน่อยพี่น้อง
เขาเช่าเนี่ยได้อบ่ได้บ่ได้พอได้จอดรถนะแล้ว มันก็กว้างเนี่ยได้บนจอดรถ นะ
ไอ้เดียวโฟ
มีสองอันมันจะมีสองอัน
โอ้ยอย่าเปิดนะไฟนะ มันมีแมว
ลังติดเสือลังหัวติดมอนพี่น้องเอ้ยแนวเรื่องนี่
แม่มามาซักยาแม่
สบายดีป่ะลุงก่อนเร็ว
เร็วๆบนดินน้ำไหล
เร็ว เออเอา เฮ้ย
สบายดีแม่
สบายดีป่ะลุงเร็ว เร็ว นี่รายการ
สบายดี เอามือนอกแบะ
เออใส่กินขนมเลยไหม
ว้าว ใส่กินสลัด
เออเฮ้ย
เร็ว
<laughs>
ไปไว้บ่ได้ชุดโกโกวาเด้นะ
เออ
ไปไว้
เห็นไหมอย่าพึ่ง
เอาบอก
ป้าบ่ซื้อให้ได้โกโกวานะ
เห็นไหม
น้อยไว้
สบายดีป่ะลุงสนุก
โกโกวานะไว้ไว้
ว้าว
บอกดู บอกเป็นบอก
เร็ว บ่ได้ได้สุดโกโกวานะ
เห็นไหมป้าซื้อให้ไหมป้าเครื่องซื้อให้
โอ้ยบ่ได้แล้วโกโกวาอันนี้ได้น้ำนี่กับแบ่งแล้วก็ย่าเฮ้ยบ่อยากได้แล้วก็ย่าลูก
โกวา
เป็นไงอีเทา ฮะ ลุกได้เลยวันนี้เนี่ย
แบบนั้น
ฮะ ฮะ
กินหัวกินอิ่มเลย
เป็นวินเป็นอิ่มเลยเป็นวิน โอ
สุบัติบ่กินผัดเมื่อยบ่กินผัดว่าเป็นวิน
้
จะปล่อยไปเลยเนาะ
เมื่อกี้กินสิ้นแห้งพี่น้องนะ เบิดจักตอกช่องตอกบ่
ป้อนไอ้แบงไหมฮะ
ฮะ
ป้อนไอ้แบงกิน
เจ้ากินด้วยก่อน
น้อยเดียว
โกโกวาโก
จะได้ม่วนบ่ไปบุญ
โกโกวา
ม่วนอยู่
โกวา
ลงไปดู
มันนั่น มันอิสระเด้มันก็เลยม่วนนะ
อ่าว่าบ่มีเมียอย่าว่าว่าบ่มีเมีย
คนโสด
แต่ได้ยินเป็นแขวแห่เนาะบ่มีคนหาแล้วเนาะ บ่มีเมียจ้า กินเป็นแขวแห่เนาะแบงเนาะ ปืนแก๊สละไฟดับอย่าไปลงหานี่อยู่
ไปรับมันมืดบ่จักสิแต่จักโมงหาจักโมงแต่เช้าบ่จักเดือน
แปดโมงห้าสี่โมงห้า
สะพานบอกเฮาแหละไฟดับสองมือ
แม่นบ่
เออกันนั่นแหละมื้อนี้ก็ดับครึ่งมื้อมื้ออื่นก็สิแม่นเบิดมื้อ
แม่นบ่ เดี๋ยวที่ อันแชตถามอันการไฟฟ้าให้เบิ่ง
เดินทาง
ไปน้ำได้ล่ะ
เฮาเฮามีอันผู้สาวเคยจีบอยู่
ได้โอกาส
มาดิไปซักยาให้อีลอยอีลอยไปที่นี่ นี่ล่ะ
เขาบ่เอาเฮาแล้วเขา
แม่มาซักแม่
เขาบ่เอาเฮาที่เนาะเขาเป็นการไฟฟ้า
ห้ามตัวไหน
เออแบบ
อยู่เดี๋ยวนี้
เออ
เอาแล้ว
คนหลายอยู่ซะมื้อนี้
ยามาพี่ซักยา
ช่วงก่อน ช่วง ยังบ่แม่นบ่แม่นเลย แล้วก็เราเราเราว่าดองเขาคือบ่เอาว่าดองบ่มีผ่านเลยเดียวเฮ็ดอีสัง บ่หันละม่วนอยู่บ่เรื่องเขาได้ขายอยู่บ่
อิหยังเว้าอิหยังเรื่องกันนี่
เรื่องธุรกิจ
เอาเรื่องตลาด
ธุรกิจ
ค้าขายเว้ยเนาะ
คนหลายอยู่ไปยังมื้อนี้
เนาะสิมาซักยา
ก็บ่มีปานใดเขาชุมเจ้ามันก็มีอยู่เขาบอกว่าก็มีก็มี
เอาแม่ว่าปืนบอก
เขาก็เงียบ
แม่
ยัง
นี่แบงค์แบงค์โทรศัพท์น่ะ
ยังมาซักเลยนี่
อะไรเนาะ บอกคันไปซอยเราอันนั้นอันนั้นแล้วเราก็เรา
นี่สติกเกอร์ ฮ่าฮ่าฮ่า
เราในหน้ามาคล้ายอะไรนะ
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องอากาศนะ พ่อเฒ่าเราไปเอาอันนั้นมาพี่น้อง สายโปมอิหยังสายยางเราไปเฮ็ดนาแซงพี่น้องนะ รถเราสิเปื้อนนะพี่น้องนะ ว่านไก่ก็ขี่ไป มื้อนี้นะไก่อาบน้ำสามเทื่อแล้วพี่น้อง ตอนแรกอีกเทื่อหนึ่งเป็นสี่แล้วบัดนี้ ฮ้อนหลายมื้อนี้ ไฟฟ้าก็ดับ ร้อยไผมาน่ะ ไผมาน่ะ
มาแล้วลูกจ้าสุดหัวที่นู้น
ยังน่ะ ข่าวแล้วจังไว้น้อง
แม่
กินข้าวแล้ว
ไปซักขา ซักสามเข็มจากซักคน
ว่าเนี่ยกินมีหนึ่งสองห่อกันเนี่ย
นี่จะถามแบ่งซัก
ไปเบิ่งต้มไก่ก่อน เบิ่งต้มไก่น้ำมีเผาก่อน กระปรุงแล้วมั้งเนาะ ต้องใส่ปรุงอะไรหอมแล้วพี่น้อง แบ่งอำนาจแล้วแบ่งนะ ฮะ
ต่อไปทุกคนต่อไปทุกคน ทุกคน
มีแต่นอนอันนี้กันแล้วโอ้ยไปลูกย่าง
เมื่อย
ตอนนั้นมองเว้นนี่เอาส่วนไปตลาด หาโมงก่อน ไปหาโมงปุ๊บแล้วขี้ขานไปเลย
บอกกันย่างไปย่างไปย่างมามันก็บ่เมื่อยได้
อืม
ย่างหลายก็เมื่อย
ย่างไรก็วิน
เออกับบ่บาถึงว่ากันย่างหลายแต่มันก็ย่างไป
ย่างย่างในเฮือนเนี่ยพอแล้วพยายามย่างน้อยหนึ่งก็บ่ย่าง
ย่างอยู่ ย่างหลายก็เจ็บคอบ่แห้งเลย เออแม่นความมันก็ลึก อันสองเดือนอันนั้นบ่ทันฮอดสี่เดือนมันบ่ย่างหลาย
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็เลยสิได้พอลงจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนสมองสมบัติเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี